ไทยรัฐมี 2 ตารางนะคะ วันก่อนหมูลงไปแล้วตารางหนึ่งนะคะ ตารางนั้นน่าจะชนกับเลขดังเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น 89 หรือ 59 นะคะ ส่วนตารางนี้นะคะ 2 ตัวน่าจะเป็น 27 29 26 24 นะคะ หรือจะเป็น 6996 ที่ลูกค้าซื้อกันเข้ามาเยอะมากๆในงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็ออกไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะออกซ้ำไหม ส่วน 7667 เนี่ยหมูยังไม่รู้ว่าสำนักไหนนะคะ เลขเข้ากี่รอบเลข 76 เนี่ยหมดเร็วมากๆเลยนะคะ 3 ตัวไม่ว่าจะเป็น 276 964 หรือจะเป็น 264 นะคะ ลูกค้าตีได้เลย ตียังไงก็ได้ไม่ต้องให้ชนกับเลขดัง ไม่ต้องให้ชนกับสำนักอื่นนะคะ เวลาเลขเข้าลูกค้าจะได้กดสบายๆ ไม่ต้องไปแย่งกันเนาะใครที่ชอบเลขเบิ้ลจัดได้เลยนะคะ 22 คนก็ซื้อเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกัน น่าจะชนกับเลข 12 ที่เป็นวันแม่ เขาก็เลยอาจจะซื้อใกล้เคียงเป็น 22 นะคะ 22 77 99 66 ร้านหมิวนิยมมังกรฟ้าลดค่าบริการลงมานะคะ เหลือใบละ 95 บาทนะคะ ใครที่ชอบซื้อเลขดังนะคะ เลขชุด 6 ใบขึ้นไป เข้าหน้าร้านหมิวนิยมมังกรฟ้าไม่ต้องใส่เลขไม่ต้องเลือกชุด เลื่อนลงมาด้านล่างลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าเลขชุดใหญ่อะมันสุ่มขึ้นไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ซื้อผ่านแอปมังกรฟ้าและมีแอปมังกรฟ้าอยู่ในเครื่อง สามารถ search รหัสหมิวได้เลย ใครที่เคยสั่งซื้อกับหมิวอยู่แล้วนะคะ จะเห็นหน้าร้านหมิวประมาณนี้นะคะ ปัจจุบันเพราะว่าหมิวเพิ่งเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะคะ มีตัวแทนหลายคนชอบเอาโลโก้หมิวไปเลียนแบบนะคะ แล้วก็ไปทำให้มันคล้ายๆกันน่ะ ลูกค้าก็เลยเกิดการสับสน ทีนี้หมิวก็เลยบอกให้ร้านสงวนโลโก้หมิวไว้ห้ามไม่ให้ใครทำเหมือนนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเกิดการสับสนสำหรับใครที่ไม่สะดวกโหลดแอปมังกรฟ้าลงในเครื่องมือถือ สามารถสั่งซื้อผ่าน LINE OA หมิวได้นะคะ แอดเข้ามาเลย @mew168 มีแอดด้วยนะคะ ลูกค้าถึงจะซื้อได้เนาะเข้าไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะเจอเมนู 6 ช่องแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเลย สมัครได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนใครที่เคยสั่งซื้อร้านอื่นอยู่แล้ว แล้วอยากเปลี่ยนดวงมาซื้อกับหมิวนะคะ กดช่องแรกซื้อลอตเตอรี่ได้ปกติเลยนะคะ ไม่ต้องสมัครใหม่ เจอกันนะคะงวดนี้ใครที่ถูกรางวัลที่1นะคะหมิวจะเอามาลงให้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ซื้อกับร้านหมิวนิยมมังกรฟ้าถูกรางวัลใหญ่ ถูกรางวัลที่1เร็วๆนี้นะคะ